อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะชวนคุยกันในช่วงนี้ก็คือเรื่องของคนละครึ่ง plus พรุ่งนี้จะเป็นวันแรก
ค่ะ
ของการเริ่มใช้จ่ายเงินได้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกโมงเช้าเลยนะครับ ทางปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทนะครับ บอกว่ารัฐบาลตอนนี้มีความพร้อมอย่างเต็มที่แล้วที่จะเปิดให้ประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่ง plus ย้ำอีกครั้งครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ยี่สิบเก้า ตุลาคมย้อนกลับไปดูข้อมูลโครงการนี้คนที่ได้สิทธิ์ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ล้านคนครับ แบ่งเป็นคนที่ยื่นภาษีเงินได้แล้วได้รับสิทธิ์ในการใช้จ่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง plus สองพันสี่ร้อย บาท จำนวนนี้มีอยู่ประมาณเกือบเกือบแปดล้านคน อีกส่วนหนึ่งคือคนที่ปกติไม่ได้ยื่นภาษีครับ ก็จะได้รับเงินในโครงการนี้นะครับ สองพัน บาท จำนวนมีถึง สิบสอง ล้านคน แล้วเงินที่ว่านี้เริ่มใช้ได้ตั้งแต่พรุ่งนี้จนกระทั่งถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมครับ ร้านค้าที่เขาสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus เรียบร้อย ณ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ห้าแสนหกหมื่น รายครับ มีอีกจำนวนหนึ่งร้านค้าลงทะเบียนแล้วรอการตรวจสอบคุณสมบัติอยู่ รัฐบาลยืนยันว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ครั้งนี้ไม่ต้องกังวลครับ จะไม่มีการส่งข้อมูลยอดขายในโครงการให้กับกรมสรรพากร เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีโอกาสยังมีเวลาอยู่สำหรับร้านค้าที่อยากจะเข้าร่วมโครงการ สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ได้จนถึง สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงนี้ และย้ำครับคุณผู้ชมที่จะใช้สิทธิ์เริ่มได้ตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ